ต้องมาผ่านได้เลยแก้หนึ่งหนึ่งสองยุ่งเรื่องทหารก็ดี
นะครับ ขอบคุณนะครับไม่เป็นไรค่ะ
ยุ่งอะไรมากมายกับทหาร
เอ
จะแก้นู้นแก้นี้เขาตลอด
พรรคประชาชนค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเด้อครับขออนุญาตนะครับ มาพาหัวหน้าพักมาสวัสดีปีใหม่พี่น้อง
ค่ะ โอ้ยตั้งใจตั้งใจ
โอเค
ตั้งใจหน่อย แล้วก็ระวังเรื่องปากกันนิดนึงอ่ะน่าเป็นห่วงมากเลยเด็ก
ครับ
อ่า
พวกนี้นี่ จริง ๆ เออ
เรื่องอะไรน่ากังวลบ้างครับฝากหัวหน้าได้
อ๋อไม่กังวลค่ะ พี่อยากได้เด็กรุ่นใหม่แต่ว่าระวังเรื่องปากนิดนึงอย่าให้จัดด้านใช่ไหมแล้วอย่าพลาดการพูดอะไรพลาดอย่าต้องแก้ให้ไวอย่าช้าช้าแล้วเสียหาย
ครับ อ่า รับทราบรับทราบ
มันไปเร็วเสียหายเลยต่อแล้วเรามาอธิบายทีหลังมันก็ยากเขาไม่ฟังเรา
เข้าใจ ใช่แล้วยุคนี้มันยิ่งมีคนปั่นมีเรื่องสงครามข้อมูลข่าวสาร
เออ มันอยู่แล้วแหละ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ
เข้าใจเข้าใจ
เป็นกระแสที่ยังอยู่ทั้งปีนะ
ได้ครับขอบคุณครับรับทราบครับจะช่วยกันแต่คุณแม่ต้องช่วยกันอธิบายด้วยเนาะเนาะจะได้เข้าใจกันเนาะ
อ่า เจ้าอย่าปากเสีย แค่นั้นแหละ
ไม่
โอเค
บางทีเขาก็แอบตัดไปบางส่วนด้วยไงเนาะเรามันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
อ่า อ่าคือคือเก่งเกินไปไม่ใช่เรื่องดี เอามาแบบมาแบบเนียนๆมาแบบนิ่มๆอะมาแบบนั้น
หัวหน้าพักนิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มนะ
น่ารักน่ารักพี่เท้งน่ารัก
ตรงนี้ไม่ต้องมาผ่านได้เลย
ครับ ขอบคุณนะครับ
แก้หนึ่งหนึ่งสองยุ่งเรื่องทหารก็ดี
ขอบคุณนะครับไม่เป็นไรค่ะ
ยุ่งอะไรมากมายกับทหาร
โอเค
จะแก้นู้นแก้นี้เขาตลอดเลย
สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ แม่ขออนุญาตครับทนายป๊อกครับเบอร์สามเด้อแม่เด้อจากพรรคประชาชนนะ
ครับเบอร์สามเบอร์สามครับ ขอบคุณครับหนึ่ง
โอเคก็ได้โอเคไม่เป็นไร
สอง
เราจะได้นายกคนนี้นะ
ได้ครับไม่ผิดหวังแน่
ครับ
โอเคขอบคุณครับอ่า
ทำได้แน่นอนนะครับนี่คือนโยบายจากพรรคประชาชนไม่ขายฝัน พูดจริงทำจริง ขออย่างเดียวเอาสีเทาออกจากการเมืองกาพนโต๊ะที่ระวังเฮียสี.